หนึ่งในเงื่อนไขสำคัญในการร่วมมือกันเฉพาะกิจระหว่างพรรค ประชาชนแล้วก็พรรคภูมิใจไทย ในการที่คุณอนุทินจะได้เสียงสนับสนุนของพรรคประชาชนก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็การเกิดขึ้นของสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของพรรคประชาชนเลยนะคะ ที่ต้องการให้เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนที่สุดในการกำหนดกติกาในการเลือกตั้งใหม่ แล้วก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้มีสสรเพื่อให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนนะพรรคประชาชนเขาก็คาดหวังแบบนั้นว่าการเลือกตั้งสสรจะทำให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่ฉบับของประชาชนโดยสมบูรณ์ แต่ดูเหมือนว่ามติของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้เรื่องของการทำประชามติเนี่ย ดับฝันนี้ของพรรคประชาชนไปโดยปริยายนะคะ ดูมติของศาลรัฐธรรมนูญกันหน่อยกันละกันนะคะ เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 5-2 ค่ะ วินิจฉัยว่าภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2560 รัฐสภานั้นมีอำนาจในการริเริ่มหรือว่าแสดงความต้องการเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติให้ความเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เสียก่อน โดยการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะต้องเป็นไปตามบทบัญญัติหมวด 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของรัฐธรรมนูญด้วย ซึ่งรัฐสภามีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้ แต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง ประโยคสุดท้ายนี่แหละค่ะเป็นประโยคที่มีความ สำคัญแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะอันนี้เป็น มติของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานกับเรื่องของการทำประชามตินะคะแล้วก็เรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยทีนี้นอกจากนี้ค่ะตุลาการยังมีเสียงข้างมาก 6-1 นะคะวินิจฉัยว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องมีการจัดให้มีการออกเสียงประชามติ 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นต้องทำก่อนนะคะ ถ้าจะแก้ไขทั้งฉบับต้องให้ประชาชนนั้นทำประชามติซะก่อนว่าคุณต้องการฉบับใหม่หรือไม่ ครั้งที่ 2 ให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญอย่างไรและครั้งที่ 3 ภายหลังจากรัฐสภาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว ก็ต้องให้ประชาชนมาทำประชามติ อีกว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เท่ากับว่า ต้องทำประชามติ 3 ครั้งด้วยกันโดยคำวินิจฉัยยังระบุอีกว่าการออกเสียงประชามติครั้งที่ 1 แล้วก็ครั้งที่ 2 อาจจะรวมเป็นครั้งเดียวกันได้ ส่วนครั้งที่ 3 พอจัดทำเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะบังคับใช้ก็ต้องให้ประชาชนซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของประเทศนั้นเป็นผู้ลงมติก่อนว่าโอเคไหมกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่เป็นสาระสำคัญของการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้นะคะซึ่งเมื่อคำวินิจฉัยออกมาแบบนี้คำถามสำคัญก็คือเอ้าแล้วใน MOA ข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะที่พรรคประชาชนต้องการสสรที่มาจากการเลือกตั้งมากๆเลยเนี่ย แบบนี้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้สิ